สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอที่สองแล้วนะครับและคลิปนี้แน่นอนครับเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปวิดีโอแรกนะครับซึ่งคลิปแรกเราก็ได้รู้กันไปแล้วนะครับว่าการขายของออนไลน์คืออะไรมีอะไรเป็นยังไงอะไรแบบไหนและคลิปวิดีโอนี้ครับเราจะมาพูดกันถึงหลักการในการขายของออนไลน์เพิ่มเติมต่อจากคลิปวิดีโอแรกครับจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยครับเอาละครับและสำหรับสิ่งแรกที่จะมาพูดถึงกันนะครับนั่นก็คือเราจะทำอย่างไรให้ร้านค้าออนไลน์ของเรามีความโดดเด่นนะครับและวันนี้ผมก็ได้รวบรวมมาแล้วนะครับเทคนิคที่จะทำให้ร้านค้าของเรามีความโดดเด่นมีความน่าเชื่อถือแล้วก็สามารถเป็นที่รู้จักของลูกค้าในแต่ละคนได้ครับอย่างแรกนะครับนั่นก็คือการลงสินค้าแต่ละหมวดหมู่เนี่ยให้มีความเป็นระเบียบนะครับแน่นอนครับเวลาเราไปเลือกดูหรือว่าเราเวลาเราเห็นอะไรเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเห็นมัน กองกันเป็นกระจุกเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่ชอบถูกไหมครับอย่างเช่นว่าอ่ะเราไปเห็นเสื้อรวมกับกางเกงอันนู้นอันนี้รวมกันหมดเนี่ยมันก็จะดูไม่เรียบร้อยถูกไหมครับเราก็จะชอบแบบว่าอ่าเราจัดอันนู้นเป็นอันนี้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 เป็นอันนั้นอย่างเช่นอ่ะเสื้อก็อยู่หมวดเสื้อกางเกงก็อยู่หมวดกางเกงรองเท้าอยู่หมวดรองเท้าอะไรประมาณนี้นะครับให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและลูกค้าก็จะสามารถหาดูได้ง่ายครับอ่าแล้วและในข้อต่อมานะครับภาพสินค้าเนี่ยที่เราลงไปเนี่ยนะครับจะต้องไม่เวอร์เกินจริงนะครับอย่างเช่นเราลงขายเนคไทเนี่ยเราก็จะต้องลงเป็นเนคไทอันที่เราจะขายนะครับไม่ใช่ว่าเราไปก๊อปรูปจากที่อื่นเราไปเอารูปจากในอินเทอร์เน็ตจากในเว็บอะไรต่อมีอะไรมาแล้วมาประกาศขายอย่างนี้เนี่ยไม่ถูกต้องนะครับเราอาจจะโดนแจ้งจับได้นะครับอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับใช้รูปของเราเองเลยครับถ่ายเองทำอะไรนู่นนี่นั่นเองนะครับอย่าไปหลอกลวงนะครับผมเอาละครับแล้วสำหรับข้อต่อมาครับนั่นคือการจัดหน้าร้านค้าออนไลน์ของเราให้สามารถอ่านได้ง่ายนะครับทำอย่างไรครับนั่นก็คือหน้าเพจ Facebook ของเราเนี่ยเราจัดวางเลยครับอันนี้อยู่อันนั้นแต่ละอัลบั้มนี้เป็นอันนี้สินค้าอันนี้เบอร์ติดต่ออันนี้ เป็นอ่าเป็นวิธีการติดต่อทางร้านเป็นอีเมลเป็นอะไรต่างๆนานาเราจัดให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับลูกค้าก็สามารถติดต่อเราได้ง่ายจะสามารถเห็นอะไรได้อย่างชัดเจนแล้วก็กระจ่างในร้านค้าของเราครับ อย่างต่อมานะครับนั่นก็คือการโปรโมทร้านครับโปรโมทครับไปบอกเพื่อนครับว่าเอ้ยมากดไลค์เพจฉันหน่อยหรือว่าแบบไปแชร์แชร์นู่นแชร์นี่แชร์นั่นนะครับแชร์ไปเลยครับแชร์ไปให้ทั่วเฟซทั่วกระจายเต็มไปหมดเลยครับคราวนี้ คราวนี้เนี่ยคนก็จะรู้จักและก็เป็นที่ทราบกันว่าเออเราเปิดเพจเรากำลังขายของนู่นนี่นั่นอยู่นะก็สามารถ โฆษณาแล้วก็โปรโมทผ่านอะไรต่างๆนี้ได้ครับที่ยกตัวอย่างมันเป็นเพียงเล็กน้อยนะครับเราสามารถทำได้อีกหลายวิธีมากๆเลย เอาละครับหลังจากที่โปรโมทร้านของเราไปแล้วนะครับร้านของเราเป็นที่รู้จักแล้วเราก็ต้องจัดโปรโมชั่นดีครับอันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้ออันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ครับเป็นเราเราก็ชอบถูกไหมเวลาแบบว่ามีของลดมีของเซลล์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบนะครับเราซื้อเสื้อตัวนี้หูลดครึ่งราคาเราซื้อเสื้อตัวนี้โอ้โหเขาแถมตัวนั้นตัวนี้ตัวนู้นให้ เป็นกำไรของลูกค้านะครับฉะนั้นแล้วถ้าเรามีโปรโมชั่นเนี่ยแนะนำไปเลยครับว่าตัวนี้มีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นนั่นนั่นอยู่แล้วก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสนใจในสินค้าตัวนั้นมากขึ้นนะครับเอาแล้วหลังจากที่เราจัดโปรโมชั่นไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็ควรที่จะอัปเดตสินค้าล็อตใหม่เสมอนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าลูกค้าจะได้เห็นครับว่าตอนนี้เรามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างเผื่อเขาสนใจในสิ่งที่เข้ามาใหม่เนี่ยเขาก็จะได้มาเอ่อเรียกว่าติดต่อแล้วก็ขอรับซื้อสิ่งที่เราได้จำหน่ายไปครับ เอาละครับเราพูดถึงเทคนิคไปแล้วนะครับและสิ่งต่อมาที่เราจะมาพูดถึงกันและสำคัญไม่แพ้กับเทคนิคเลยเนี่ยนั่นก็คือกฎ do don't ครับสำหรับ do ข้อแรกเนี่ยนั่นก็คือการตั้งเป้าหมายครับการวางแผนอะไรประมาณนี้นะครับเราจะต้องมีการวางแผนเสมอนะวันนี้เราจะขายอะไรขายให้ใครขายยังไงขายที่ไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงเราต้องตั้งเป้าหมายนะครับ do คือการตั้งเป้าหมาย don't เนี่ยก็คือการไม่ตั้งเป้าหมายนั่นเองนะครับวันวันหนึ่งเราก็แบบเราก็แค่ขายของไปแล้วก็ไม่รู้ว่าขายให้ใครไม่รู้ว่าจะขายยังไงไม่รู้อะไรจะไม่รู้อะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าเราแค่อยากขายนะอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับแค่นี้ฮะ do ตั้งเป้าหมาย don't คือการไม่ตั้งเป้าหมายเลือกทำนะว่าเราจะทำอย่างไหนนะครับ และ do don't ข้อต่อมานะครับ do ตรงนี้เนี่ยก็คือการที่เรามีส่วนร่วมครับมีส่วนร่วมยังไงครับเราโพสต์หน้าเพจเราไปโพสต์เป็นหนึ่งโพสต์ปั้งแล้วมีลูกค้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์เราเนี่ยเราก็มีส่วนร่วมได้นะครับโดยการที่เราไปกดไลค์คอมเมนต์ของลูกค้านะหรือไม่ก็เราสามารถไปตอบคอมเมนต์ได้เลยให้ข้อมูลต่างๆนะครับมีส่วนร่วมในการประกอบการตัดสินใจของลูกค้าที่จะซื้อสินค้านั้นๆเนี่ยนะครับก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็ทำให้ลูกค้าประทับใจมากขึ้นนะครับ เอาละครับ do คือการที่เรามีส่วนร่วม don't เนี่ยก็คือการที่เราไม่มีส่วนร่วมนะครับเราโพสต์ลงสินค้าไปปุ๊บปั้งเข้าไป ลูกค้ามาคอมเมนต์เราใต้โพสต์เรายี่สิบคอมเมนต์เนี่ยนะครับแต่เราไม่ได้ไปตอบเลยเราอาจจะไม่ได้ไปตอบเราไม่ได้ไปกดไลค์เขาเลยหรือว่าเราบางทีเราไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยอย่างนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำนะครับฉะนั้นแล้วเราควรที่จะมีส่วนร่วมเพื่อให้ลูกค้าประทับใจในร้านของเราเหมือนกันนะครับครับและข้อต่อมาครับ do don't ข้อต่อมา do เนี่ยก็คือการสร้างความน่าเชื่อถือครับยกตัวอย่างนะครับเวลาเราอยากจะซื้ออะไรใครเนี่ยเราจะต้องเชื่อถือในผู้ขายคนนั้นครับเราจะเราจะไปซื้อผักเนี่ยเราไปซื้อกับคนที่เราไม่เชื่อเขาเนี่ยเราก็คงจะไม่ซื้อนะครับฉะนั้นแล้วเหมือนกันครับลูกค้าที่จะมาซื้อเราเนี่ยเขาก็ต้องการความน่าเชื่อถือจากเราฉะนั้นเราต้องแสดงความน่าเชื่อถือให้เขารับรู้ครับว่าเราสามารถเชื่อถือได้นะครับและแน่นอนฮะ do คือการสร้างความน่าเชื่อถือ don't เนี่ยก็คือการที่เราไม่ได้สร้างความน่าเชื่อถือเลยนะครับการทำแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยหลุดออกไปจากร้านเราได้อย่างง่ายดายเลยนะครับอย่างเช่นตอบแบบเออโอ้โหเอาอันนั้นเอาอันนี้พูดจาไม่สุภาพกับลูกค้าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่เชื่อถือในตัวของเราครับ เอาแล้วแล้วกฎ do don't ในข้อถัดมาเนี่ยนั่นก็คือการสร้างคุณค่าให้กับสินค้าครับ do อันนี้คือการสร้างคุณค่านะครับอย่างเช่นเราขายเน็กไทอันนี้เราก็บอกไปเลยครับว่าเน็กไทอันนี้ผลิตมาจากผ้าอะไรผลิตที่ไหนทำในประเทศอะไรทำยังไงก็ได้นะครับให้ลูกค้าเนี่ยสัมผัสได้ว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยมีคุณค่าแล้วก็มีความน่าซื้อนะครับ do คือการสร้างคุณค่า don't ก็คือการที่เราไม่ได้สร้างคุณค่าอะไรเลยให้กับสินค้าตัวนั้นนะครับนั่นก็คือเราไม่ได้บอกเลยแล้วก็บอกว่าอันนี้อันนี้ก็คือเน็กไทนะครับไม่ใช่เน็กไทธรรมดาทั่วไปนะไม่ได้มีอะไรเลยคนก็จะเห็นว่ามันก็เป็นแค่เน็กไทธรรมดานะครับมันไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ไม่ได้มีคุณค่าฉะนั้นแล้วลูกค้าก็ ก็ปลิวไปได้ง่ายๆครับก็ไม่ซื้อของของเราเหมือนกันครับ และสำหรับกฎ do don't ข้อสุดท้ายที่ได้รวบรวมมานะครับนั่นก็คือ do เนี่ยก็คือการรับฟังลูกค้าครับลูกค้าแจ้งมาว่าแบบเอ้ยเขาต้องการของอย่างนี้เขาต้องการแบบเขาอยากจะได้อะไรยังไงเราก็ต้องรับฟังลูกค้าครับแล้วเราก็แนะนำไปเลยครับแนะนำไปเลยฮะว่าแบบลูกค้าก็อยากได้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้กูจะทำอย่างนี้ ว่าไปเลยครับเราก็แนะนำไปอย่างน้อยเราก็ได้พูดคุยกับลูกค้านะครับมันก็เป็นสร้างความสัมพันธ์ที่ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับส่วน don't เนี่ยก็คือการที่เราไม่ได้รับฟังลูกค้านะครับดูรับฟังลูกค้า don't ไม่รับฟังลูกค้าไม่รับฟังลูกค้ายังไงครับลูกค้าถามมาปุ๊บเราไม่ตอบเลยเราบล็อกเฟซลูกค้าเราแบบหนีลูกค้าเราไม่ไม่อะไรกับเขาเลย อย่างนี้เนี่ยก็คือการที่เราไม่รับฟังลูกค้านะครับฉะนั้นแล้วอย่าไปทำนะครับมันเป็นการที่เสียมารยาทพอสมควรเลย เอาละครับเราก็ได้รับรู้ไปแล้วนะครับว่ากฎ do don't มีอะไรเป็นอย่างไรบ้างนะครับและขั้นตอนต่อมาที่เราจะมารับฟังกันนะครับนั่นก็คือการปิดการขายของออนไลน์ครับการปิดการขายของออนไลน์คืออะไรนั่นก็คือการทำยังไงได้ให้ลูกค้าเขาซื้อของร้านเราแหละครับจะมีวิธีมีเทคนิคอะไรยังไงบ้างนะครับมาฟังกันเลยครับ สำหรับการปิดการขายของออนไลน์อย่างแรกนะครับนั่นก็คือการตอบแชทลูกค้าให้ไวครับคุณผู้ชมครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเวลาเนี่ยเราจะซื้ออะไรเนี่ยถ้าหากแม่ค้าตอบเราอีกแบบเราถามเราถามตอนแบบบ่ายโมงแม่ค้าตอบสี่โมงเย็นอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ชอบถูกไหมครับเราต้องการแบบว่าเราตอบบ่ายเราถามบ่ายโมงแม่ค้าตอบแบบบ่ายโมงห้านาทีอะไรเงี้ยก็คือตอบไวมากๆนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะทำนะครับถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บนะครับ ประมาณนี้ครับผมแล้วหลังจากที่เราได้ตอบอย่างรวดเร็วไปแล้วนะครับนั่นก็คือการพูดคุยให้แบบมีความเป็นกันเองนะครับทำไมครับก็เหมือนการพูดคุยกับเพื่อนนั่นแหละครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่ควรไปใช้คำหยาบนะหรือว่าห้ามใช้คำหยาบเลยก็ได้นะครับเพราะว่านั่นคือลูกค้านะครับเราก็ต้องคงความสุภาพไว้แต่เราก็ต้องมีความเป็นกันเองเพื่อให้ลูกค้านั้นมีความผ่อนคลายแล้วก็เราก็มีความผ่อนคลายและสบายใจที่จะพูดคุยกันนะครับ และสำหรับในข้อถัดมานะครับนั่นก็คือการตอบให้ตรงกับคำถามที่ลูกค้าถามนะครับลูกค้าถามเสื้อเราตอบเสื้อลูกค้าถามอะไรเราก็ตอบอันนั้นนะครับ เอาละและข้อต่อมาเนี่ยนั่นคือการที่เราได้แนะนำโปรโมชั่นนะครับว่าถ้าซื้อเสื้อตัวนี้เราแถมเสื้ออีกให้อีกห้าตัวซื้อกางเกงตัวนี้เราแถมให้อีกสิบตัวอะไรประมาณนี้นะครับถ้าหากเรามีโปรโมชั่นเนี่ยเราก็แนะนำไปเลยครับแต่ถ้าหากไม่มีเนี่ยก็ก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็แล้วแต่ว่าช่วงของเรานั้นจะมีช่วงโปรโมชั่นไหมในช่วงที่ลูกค้ามาซื้อเนี่ยฉะนั้นแล้วถ้าหากมีเนี่ยก็เป็นการที่ดีที่เราจะแนะนำนะครับเพื่อให้ลูกค้าสนใจในสินค้าตัวนั้นๆมากขึ้นนะครับ อ่าแล้วหลังจากที่ลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าของเราไปแล้วนะครับเราก็ต้องมีคำอำลาที่ดีนะครับอย่างเช่นไว้โอกาสหน้าเชิญใช้บริการใหม่ไว้โอกาสหน้าแวะมาซื้อสินค้าเราใหม่หรือว่าถ้าหากเขามาแค่สอบถามไม่ได้ซื้อสินค้าของเราเนี่ยเราก็สามารถบอกเขาได้ครับบอกอำลาเขาดีๆครับว่าอ่าอย่าลืมครั้งหน้าแวะกลับมาใช้บริการร้านค้าเราได้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นแล้วเราไม่ว่าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยเราก็ต้องมีคำกล่าวอำลาที่ดีมีคำกล่าวขอบคุณที่ดีและสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าของเรานั่นเองครับยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับนี่เป็นคลิปวิดีโอเป็นเนื้อหาที่ผมนั้นได้รวบรวมข้อมูลมานะครับรวบรวมจากแหล่งต่างๆมาแล้วเอามาย่อยให้สามารถเข้าใจได้อย่างง่ายดายนะครับและสำหรับคลิปที่สองเนี่ยเนื้อหาจะมีประมาณนี้นะครับส่วนคลิปวิดีโอต่อไปเนี่ยเนื้อหาต่อๆไป จะได้รับชมเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ขอให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็นคลิปวิดีโอที่ทางพวกเราเนี่ยได้จัดทำขึ้นมาอย่างตั้งใจมากๆเลยนะครับและสำหรับวันนี้ครับผมฮานิตเวเสนขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมและรับฟังจนถึงท้ายคลิปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ